ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวงานนะครับผมงานสั่งซื้อนะครับแต่ว่าราคาก็ยังอยู่ที่50บาทมันรู้สึกมันไม่สมควรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่างานสั่งซื้อมัน50บาทงาน RMS ก็50บาทงานสั่งซื้อมีความเสี่ยงสูงกว่างาน RMS อย่างเช่นลูกค้าจะยกนะครับผมมีความเสี่ยงสูงมากแล้วก็ความเสี่ยงสูงในการยิงงานเล่น หรือว่าความเสี่ยงสูงที่ว่าลูกค้าเขาไม่ได้อ่านนะครับว่าราคาสินค้ามาเท่าไหร่บางทีงานสั่งซื้อขนส่งประมาณ100บาทอะไรอย่างเงี้ยครับไกลมากหรือว่าขนส่งใกล้ๆครับแต่ว่า ราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะก็มันผมว่าน่าจะเพิ่มนะครับเพิ่มขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันเป็นงานสั่งซื้อนะครับเราต้องยังไงอะโทรหาลูกค้าก่อนถ้าเมื่อได้รับงานแล้วก็โทรหาร้านด้วยนะครับ ว่าร้านเปิดหรือเปล่าร้านปิดหรือเปล่า เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้เขาจะเลื่อนรถนะครับผม ก็พูดถึงคือขั้นตอนนะครับเอาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เผื่อ <chuckles> วนซ้ำวนซ้ำก็คือ1เมื่อเราได้รับงานใช่ไหมได้รับงานก็ต้องโทรยืนยันลูกค้าก่อนว่าสั่งจริงไหมติดต่อได้ไหมนะครับ1แล้วปุ๊บ แล้วไม่ใช่อยู่จะออกเดินทางได้เลยนะครับต้องโทรหาร้านอีกนะครับว่าร้านเปิดไหมร้านปิดไหม สินค้าเหลือหรือเปล่าถ้าสินค้าเหลือ เราก็โทรสั่งได้เลยหรือว่าไปหน้าร้านก่อนนะครับนะหรือว่าสอบถามรายละเอียดสินค้านะครับราคาเท่าไหร่แล้วก็ ใส่ณตรงนั้นเลยนะครับให้ลูกค้ายืนยันณตรงนั้นเลยแล้วก็ค่อยเดินทางแล้วถ้าสินค้าหมดล่ะ ถ้าสินค้าหมดเราก็ต้องโทรไปหาลูกค้าอีกว่าจะรับอย่างอื่นไหมถ้าไม่รับ จะเอายังไงอะไรยังไงครับแล้วถ้าลูกค้าจะบอกรายละเอียดสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องโทรกลับไปทางร้านอีกว่ามีอีกไหมถ้าไม่มี อย่างงี้อีกนี่คือวนไปวนลูปเลยครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ค่อยมีนะเท่าไรนะครับผมมันก็คือการเดาแต่ว่ามันมีนะครับนะมันก็จะลำบากคนขับนะครับได้50บาทแต่ว่าขั้นตอนในการทำงานมันค่อนข้างเยอะกว่างาน RMS นะครับเยอะมากแล้วก็ความเสี่ยงค่อนข้างเยอะแต่ราคามัน ค่อนข้างต่ำแค่50บาทนะครับนะ ก็คือว่าผมอยากให้เขาปรับขึ้นหรือว่าไม่ก็ ทำอะไรสักอย่างล่ะครับนะ เพราะว่างานประเภทพวกนี้นะครับงานสั่งซื้อจะเป็นร้านที่ ค่อนข้างดังเอาอย่างนี้ดีกว่าค่อนข้างดังพอสมควรนะครับ อย่างเช่นเพราะว่า1ก็คือเขา แค่หน้าร้านก็คนก็เยอะแล้วเข้าใจไหมครับแค่หน้าร้านก็ทำแทบไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าบางร้านเขาก็ไม่ได้ทำ <chuckles> ถือเผื่อบางร้านเขาอาจจะไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ร่วมครับแต่ว่าที่ผมดูคืองานสั่งซื้อจะเป็น พวกค่อนข้างดังแต่ว่าร้านดังๆก็เข้าร่วม RMS ก็มีนะครับทยอยเข้าร่วมนะแต่ความรู้สึกไงความรู้สึกเข้าใจไหมครับผมนะก็ถือว่าอยากจะมาระบายเฉยๆงาน โอ้โฮสั่งซื้อเราเสียเวลาตั้งมากมายแต่ว่ายังได้50บาทเหมือนเดิมแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเหลือ ประมาณ 42.80 เหลือ5ได้แหละจำไม่ได้5นะครับผมก็ถือว่าอยากให้เพิ่มขึ้นมาหน่อยราคามันเหมือนกันเกินนะครับงั้นก็โยกไม่มีงานสั่งซื้อทั้งหมดเลยไม่ดีกว่าเหรอครับอย่างงั้นใช่ไหมให้เป็นงาน RMS หมดเลยแล้วเราจะได้ราคาเท่ากันหมดเลยครับจะได้ ไม่เดือดร้อนนะครับเพราะว่า ตรงนี้นะครับขอเสริมอีกหน่อยหนึ่งถ้า ลูกค้า ยังไม่ยืนยันแล้วเราเดินทางไปเราจะไม่ได้ค่าเสียเวลาอะไรเลยครับแม้ว่าเราจะกดงานได้แล้วแล้วติดต่อลูกค้าไม่ได้แล้ว มันเหมือนกับงานยิงเล่นเราก็ไม่ได้ค่าเสียเวลาอะไรนะครับมือกดได้ก็คือรอยกครับการยกก็ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างไวแต่มันก็เสียเวลาคนขับแล้วก็ไม่ได้เสียค่าเวลาอะไรอะ ไม่ได้เสียค่า เสียเวลาของเราเลยครับไม่ได้เลยนะครับถือว่า โอ๊ยเหนื่อยอยู่นะแต่ว่าถ้าลูกค้ายืนยันออร์เดอร์อะไรมาแล้วเราเดินทางไปปุ๊บเราติดต่อไม่ได้นั่นแหละเราจะได้ค่าเสียเวลาหรือว่า ได้ค่าสินค้าคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ นะ โอเคครับก็มาบ่นแค่นี้แหละครับ ในราคาสั่งซื้อ50บาทนะครับมันสมควรไหมก็ไปพิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับผมก็แค่พูดออกความคิดเห็นเฉยๆนะครับถ้าเปลี่ยนแปลงได้ก็จะดีมากเลยโอเคครับผมไปส่งงานต่อแล้วบ๊ายบายครับ